สวัสดีจ้า ลงมาเบิ่งเพิ่นบำบัดน้ำให้ปลาแต่เช้ามื้อนี้ หนองใหญ่ มาส้มน้ำไหลเป็นแพเลย อากาศมันเป็นครึ้มๆคือฝนสิตกก็เลยบำบัดให้มัน แต่ว่าอั่นหนองนั่นคือสิบ่เป็นหยังดอกคือ มิดมิดอยู่ว่าซั้น เพราะว่าเพิ่นขึ้นติดเครื่องบ่ได้มื้อวาน บ่ทันติดได้อยู่ หนองน้อย เงียบเงียบอยู่ แต่ว่าผักเกษตรก็คือออกคักอยู่ เบิ่งเพิ่นซ้อน้ำ แต่หนวดที่ปากลากเลย เข้ามาเบิ่งการบำบัดน้ำจั่งซี้ล่ะเพิ่นบำบัดให้ เพิ่นนั่นตีฟองอากาศออกซิเจนให้ปลา มายามมื้อเช้าก็มาตีก่อน ก่อนให้อาหาร มื้อนี้เขาเจ้าสิมาสอบเซียนบ้าน อำเภอ เพิ่นมาก็เลยได้มาแต่เช้าแหน่ ส่ำนี้ล่ะเนาะจ้ะเนาะ บัดหว่านเหยื่อจั่งสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ กำลังกวาดหญ้าเพิ่นตัดไว้แต่มื้อแลงวานนี่ สิได้กวาดขึ้นไปให้มัน จักคาบหนึ่งว่าซั้น ตอนบ่ายเพิ่นจั่งส่งมาตัดใหม่คือครูส่งบ่าย เทิงเฮ็ดนำปลาเทิงเฮ็ดนำงัว <laughs> จั่งซี้ล่ะจ้าชีวิตเกษตรกร จ้า มื้อนี้มาให้แต่เช้าแหน่ เพราะว่าเพิ่นสิมีงานอยู่วัดบ้านเรา หนองจันทน์สาคร เอาหว่านเบิ่งดูมันสิกินบ่ แต่ว่าหนองนี่บ่มีปัญหาอิหยังดอก นี่เด้ ขึ้นบ่ แต่ว่ารถเหี่ยลงแม่นบ่ ย้านน้ำเสีย นี่พี่น้อง
อืม
อือ กินบ่ได้แล้ว เสียใจแล้ว รุ่นนี้
ตื่นแห้ง
ตื่นแบบใด
ที่บ่ขึ้น
เด้ตั้งคอซบลบซบลบอยู่หั้นเด้ ตื่นงู หว่านเลย งูตัวหนึ่งป้อนหัวมาล่อมาลอยอยู่นี่จะกินเหยื่อนำปลา กินปลาบ่ได้แล้วล่ะ ปลามันตัวใหญ่แล้ว มีแต่เช้าโพดบ่
บ่ทันหิวติ
อืม บ่ทันแม่นยามกินแล้ว พู้นความสิขึ้นพู้น
บ่ให้เห็นโตเลย
หว่านไปกลางพู้นนะพู้น ท้องขาวใหญ่เหี่ยอีหลีเลยเด้ บ่เห็นเลยเด้ มีแต่ขาวน้อย มันมีขาวสองขาวอยู่หนอง มันก็ติดเบ็ดเขาแล้วมั้ง พุ่นอยู่ในกอผักเกษตรพุ่น หุบหับหุบหับอยู่พุ่น แม่แพงบอกตักไปแกงจักสองโตซั่น เราก็แกงแล้วล่ะว่าปลาขาว
มันสิเอาได้ แต่เว้าแรงมันบ่ได้อยู่
เขามากินขึ้นกินฮอดเทิงขอน ต้องขอนมัน เดี๋ยวเห็นบ่บัว มันครึ้ม อยู่ดีไม่แห้งเด้อลูกเด้ออย่าพากันเป็นหยังเด้อ อดเอา ข้ามสิ้นเดือน น้ำบ่ได้บำบัดเลยได้บ่อนี่ ติดเครื่องบ่ได้ ไปเฮาไปเบิ่งหนองไงบัดนี้ ปิดน้ำ มันพากันลอยอยู่ นั่น แล่นอยู่เลาะฝั่ง ก็ไปบำบัดน้ำหนอง คุณเราอยู่เลาะฟังจนน้ำขุ่น มีวานลงเลาะฟังนี่ ย่างอ้อมไปพุ่นไปวานเห็น พุ่นพุ่นพุ่นหมู่น้อยๆพุ่น บ่ถึง ขึ้นเป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นยุ่มเป็นโงนอยู่ นั่น เขากระถอกเบิดแล้วพุ่น สวยงามบ่จ้า หมดแอนแซน เอาละซ้ำนี่อยู่ได้แล้ว แห้งแล้วล่ะ เขาในเงาพระเกษตรเด้อลูกเด้อ เห็นซ้ำ
อืมตีขึ้นฝั่งขึ้นกินทั้งฝั่ง
ใช่
อาหารขึ้นฝั่ง อยากกินกินติดอยู่ทั้งดินทั้งฝั่ง
กินหมดน้ำเก่งก็ยังนี่
ดึงลองดึงลอง
ไปเขาขึ้นไปเอาหญ้าให้งัวกินบ้านนี่ ฮึ เสือจ๋า สางจ๋า อย่าป่าแล้วก็ขึ้นมาตัดอ่าอายุอัน บ้าบักม่วงหั่นล่ะขึ้นมาให้มันกิน ให้พวกเราพวกพากันเท่อๆกิน โอ้คนสวยขึ้นผู้สอกหาอัน หญ้าหวานเป็นแท้ เบิ่งยามใดก็บ่เปิดบ่เบื่อง่วงน้อยแม่น ซึ่งแล้ว หนังหนาขาใหญ่ งามคัก ว่าซื้อแนวเอมาใส่ให้เลาอยู่ เพิ่นคุณสำรวย คุณท่องประสี คุณสางคือแหนนมเธอคักแท้ ว่าท่านเหมิดน้ำอยู่ตี คือได้สองเดือนแล้ว ขาบ่ท่านได้นี่อยู่บ่ ท่านเหมิดอยู่บ่น้ำนมหัน คุณจอยนี่เดสันคุณเป็นจังใดคุณอร่อยบ่มื้อนี่ คุณได้หญ้าโปรดคุณอร่อยบ่ เบิ่งปองลูกแล้วหมุนเข่าหมุนออก โพดซะโพดว่าคักว่าแน่ ลูกเล่าใหญ่เอาใหญ่เอาเอา เพียงก่อนนั้นคือไปตกกุลูอยู่พุ่นสันไหม โอ้ย มันยังตีเครื่องรถล่ะ เมื่อแต่เช้าแน่มื้อนี้ เพิ่นสิมาเพิ่นมีงาน แต่คลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี้แหละเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันคลิปใหม่สวัสดีจ้าขอบคุณค่ะ